วิจารณ์สนั่นหนังสือราชการเกณฑ์อปท.ช่วยงานศพพ่อบิ๊กจังหวัดติงเรื่องส่วนตัวหรือไม่ วิจารณ์สนั่นหนังสือราชการเกณฑ์อปท.ช่วยงานศพพ่อบิ๊กข้าราชการจังหวัดติงเรื่องส่วนตัวหรือไม่เป็นที่วิจารณ์ในโลกออนไลน์ไม่น้อยเมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์หนังสือรายการเป็นจดหมายมอบหมายภารกิจพิธีบำเพ็ญกุศลออกเมรุพระราชทานเพลิงศพข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดโดยหนังสือดังกล่าวได้เรียนนายกเทศมนตรีตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่งในจังหวัดโดยได้มีกำหนดการงานศพที่จัดขึ้นทั้งยังระบุหน่วยงานพร้อมภารกิจของเจ้าหน้าที่โดยแต่ละองค์กรจัดเจ้าหน้าที่ราว 10-15 คนเพื่อช่วยเก็บขยะจัดรถรางบริการน้ำดื่มดูแลจราจรต้อนรับประชาชนไปยันจัดหาอาหารไม่ว่าจะของคาวและหวานทั้งหมดรวม 15 หน่วยงานด้วยกันผู้ใช้เฟซบุ๊กรายดังกล่าวได้โพสต์ข้อความระบุว่าก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจกับท่านจุดๆด้วยครับแต่ในส่วนของหนังสือราชการแบบนี้อยากจะตั้งเป็นข้อสังเกตเพื่อกำชับท่านจุดๆได้ศึกษาเป็นแนวทางปฏิบัติดังนี้ 1. การจัดงานศพบิดาของข้าราชการนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวของเอกชนไม่ใช่เรื่องราชการหน่วยงานราชการไม่มีอำนาจเบียดบังเอาทรัพยากรบุคคลในหน่วยงานราชการที่มีไว้บริการประชาชนไปทำเรื่องส่วนตัวของเจ้าหน้าที่รัฐคนใดคนหนึ่ง 2. ในฐานะที่จุดๆกำกับดูแลอปท.แม้จะมอบภารกิจในเรื่องราชการให้อปท.ก็ยังไม่มีอำนาจเพราะล้นกรอบการกำกับดูแลกลายเป็นบังคับบัญชาสั่งการจุดๆคำลงท้ายหนังสือขอความอนุเคราะห์แต่ชื่อเรื่องกับสิ่งที่ส่งมาเป็นบัญชีมอบหมายภารกิจแต่นี่กลับสั่งให้เกณฑ์เอาบุคลากรทรัพยากรของอปท.ที่มีไว้เพื่อทำงานให้ประชาชนเพื่อนำไปใช้ในเรื่องงานส่วนตัวของเจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่งความผิดฐานทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่นั้นมิได้จำเพาะแต่ทุจริตเกี่ยวกับเงินแต่หมายความรวมถึงนำคนของทางราชการไปทำเรื่องส่วนตัวด้วยอย่าหาทำเลยครับโดยเฉพาะการทำเป็นหนังสือราชการสั่งมอบภารกิจไปรังแกอปท.แบบนี้ซึ่งท่านนายกอปท.ที่ส่งคนไปจะพลอยเดือดร้อนกับความไม่รู้รู้เท่าไม่ถึงการด้วยโดยโพสต์ดังกล่าวมีคนแชร์ออกไปมากกว่าพันครั้งด้วยกันและต่างคอมเมนต์กันจำนวนมากอาทิงานศพกลายเป็นส่วนหนึ่งในงานราชการตั้งแต่เมื่อไหร่กันเจ้าภาพไม่มีกำลังทรัพย์เลยหรือไงถึงต้องทำหนังสือขอรับบริจาคทั่วจังหวัดแบบนี้นิยามท้องถิ่นหมายถึงน้ำดื่มเก็บขยะล้างห้องน้ำรถรางรถจักรยานยนต์พ่วงข้างรถกอล์ฟข้าวแกงไอติมสละลอยแก้วนี่แหละคือเหตุผลที่ควรต้องมีจังหวัดจัดการตนเองโดยผู้ว่าต้องมาจากการเลือกตั้งเท่านั้นบางครั้งความไม่รู้มันน่ากลัวการไม่รู้บทบาทหน้าที่ตนเองเป็นเรื่องน่าละอายยิ่งนัก